นี่ ไข่ต้มนะครับแล้วลงไปทอดเรียบร้อยหอมเจียวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทายสิครับ คงจะทายออกเลยนะครับว่าจะเป็นเมนูอะไร แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันต้องเป็นไข่ลูกเขย <laughs> ไข่ลูกเขยแม่เอ้ยขอบคุณนะครับน้องโต๊กนี่
ติ๊งตองว่ะ
สามีติงตองว้าวว้าวว้าวแต่ก็รักนะเอ้ยขอบคุณนะครับ
ท้องมากเลย
ไข่ลูกเขยแม่เอ้ยน่าทานนะครับผม ภรรยามองหน้าเลยโอ้ยจะแต่งงานกับเขาเหรอเนี่ยคนเนี้ย แต่งไปแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วว้าย ขอบคุณนะครับทำกับข้าวให้รับประทาน
จำไม่ได้ไปเมืองไทยแถมทองมาอีกมึงอย่ามาคืนกูนะอะไรอะ
โอ้โหโอ้อย่าพูดเสียงดัง <laughs> อ๋อโอเคครับตอนนี้อยู่อเมริกานะครับมาทานไข่ลูกเขยอร่อยๆกันไข่ลูกเขยแม่เอ้ย แสบหูไหมครับ
มันเยอะไปแล้วล่ะ
มันเยอะไปหน่อยนะครับอ้าวลดเสียงลงหน่อย <laughs> นะครับไข่ลูกเขยน่ารับประทานที่สุดเลยครับทำด้วยใจเลยนะเนี่ยโอ้โหกระทำด้วยกระทะกระตะหลิวด้วย นี่ไม่เงียบไม่เงียบยังไม่เงียบอีกเดี๋ยวโดนกระทะตะหลิวแน่นอนขอบคุณนะครับน่ารับประทานที่สุดเลยโอ้ย น่ากินน่ากินน่ากินเยอะแยะไปหมดเลยครับผมมาทานด้วยกันนะครับไข่ลูกเขยข้าวสวยพร้อมยัง มาดูข้าวสวยกันนะครับเปิดหม้อแล้วโอ้ยข้าวสวยโอ้ยขึ้นเม็ดขึ้นเต็มหม้อเลยนะครับผมโอ้สุกสกราว น่ารับประทานที่สุดเลยไข่ลูกเขยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้โหมันนั่งช่างน่าทานจริงๆขอบคุณนะครับพากย์เสียงโดยพันธมิตรไม่ใช่พากย์เสียงโดย Knox Thai Heart ขอบคุณมากครับทุกคนมาทานกัน พร้อมเสิร์ฟโอ้โห พร้อมเสิร์ฟแล้วครับมา ไข่ลูกเขยจ้าไข่ลูกเขย <laughs> ไข่หมดไปเป็นแผงแล้วครับ
อันนู้นใส่ไม่ได้เดี๋ยวปากดีไม่ได้
โรยพริกด้วย โอเค พร้อมแล้ว มาทานกันครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ก็มีไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยแม่เอ๋ยน่าทานที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้นะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่